สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นั้นมีรถเข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าโคตรเท่มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นตัว CHR 1.8 Hybrid MID ปี 19.20 เลขไมล์ 74,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ออปชั่นครบฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ลูกค้ายินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้นะคะ เพียง 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ออปชั่นครบเลยนะคะ ได้ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นสีเทาหลังคาดำนะคะ สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้า แถม warranty เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้าก็ยังเหลือๆอยู่นะลูกค้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณ 24-25 โลลิตรได้เลยนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เริ่มต้นฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.49% เท่านั้น ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย 1ขอไข่ชกเชอ7554 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามีมาให้ 4 จุดเลยนะคะ ลูกค้า สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน การันตีให้เลยนะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบ 2 ดอกเลยนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ ในส่วนของล้อของรถคันนี้ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะคันนี้นะเป็นยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยนะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆ สวยมากนะคะ ลูกค้าชุดแต่งเนี่ยก็กินขาดแล้วนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กุญแจรีโมทระบบ Smart Entry ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะ ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบเรียบร้อยแล้ว ได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ เลขไมล์แค่ 84,000 โลเท่านั้นเองนะคะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวจอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ ซีลกันรอยเนี่ยเขายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ลูกค้าแอร์ออโต้ด้วยนะคะ อุณหภูมิปรับแยกด้านซ้ายด้านขวาได้ กล้องถอยก็มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าบอกเลยว่าออปชั่นแน่นๆนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คอนโซลเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ ลูกค้าเป็นตัวไฮบริดนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองก็อย่างที่บอกเลย 23 24 25 โลลิตรเนี่ยได้เลยนะคะ ลูกค้านี่ฝ้าเพดาน ไม่มีร่องรอยอักขระยันต์หรือคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะหนังนะคะทำความสะอาดกันได้ง่ายๆ ตัวเบาะคนขับเนี่ยเขามีพัดลมนะคะ นี่ตัวดันเบาะให้ด้วยนะ นี่นะคะออปชั่นครบเลยนะ สภาพสวยมากนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย แถมยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจเช็คสภาพรถให้มีใบเซอร์ออกการันตีให้รับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะ เป็นสีเทาหลังคาดำนะคะ ลูกค้านี่สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้านี่เบาะด้านหลังปรับพับได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้โคตรเท่นะ ลูกค้าดูด้านหลังนะนี่ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแค่ชุดแต่งเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นและลูกค้าได้ไปแบบฟรีๆเลยนะคะ ยังไงก็คุ้มนะคะ ลูกค้า 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยกับตัว CHR 1.8 Hybrid MID ปี 19.20 นะคะ ใครสนใจทักมาโทรมาหานัดด่วนๆได้เลย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายของรถนะคะ เดิมโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นชัดเจนเลย บอดี้ด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาเปิดดูกันเลยกว้างๆบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้ว มีฉากกั้นระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะบอกเลยว่าถ้าพับเบาะไปอีกเนี่ยพื้นที่ในการเก็บสัมภาระกว้างมากๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเช่นกัน หัวน็อตด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้าเดิมทั้งคันเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะ บอดี้ด้านล่างของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นชุดซ่อมยางนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ครบนะ เครื่องมือแม่แรงครบเลยบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะ ลูกค้ารอบคันเนี่ยถือว่าสวยเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มหรือว่ารอยบุบเลยนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน 9,800 นะคะ ลูกค้าเอาขออภัยผ่อน 8,900 คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49% เท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วย ภายในนี่เลยนะคะ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งาน แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ รถปี 19 ปลายปีจด 20 นะคันนี้ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมทุกบานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดครบทุกบานเลยนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์มาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็กุญแจสำรองครบด้วย ใครสนใจห้ามพลาดรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 122 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้ ใช้งานควบคู่กับระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ เลขเครื่องยนต์มีเห็นเด่นชัดนะ เช็คได้เลยตรงกับเล่มแน่นอนนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ในส่วนของซีลหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน คานเดิมๆนะคะ ตรงๆไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไฟหน้าเดิมโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่ง เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีเห็นเด่นชัดเลย แล้วก็หัวน็อตแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงก็ยังอยู่นะนี่บอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนลูกค้าค่ะออปชั่นแน่นประหยัดน้ำมันด้วย ใครสนใจห้ามพลาดเลยกับ CHR 1.8 Hybrid Mid ปี 19.20 นะคะ ไมล์ 74,000 โลนะ สีเทาหลังคาดำมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ค่าตัว 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะ หรือเงินเดือน 20,000 ขึ้นไปนะคะ ออกคนเดียวจบเลย ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษา แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ